เกิดเหตุคดีนี้แล้วเนี่ยท่านรองปริญญาจันสุยานะท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลได้ลงไปควบคุมและก็สั่งการ ร่วมกับทางสน.บางเขนจนสามารถสืบสวนจับกุมได้เดี๋ยวรายละเอียดจะให้ท่านรองปริญญาเป็นผู้ชี้แจงว่าเหตุเกิดยังไงและตามจับกุมได้อย่างไรเชิญครับ
ครับก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยขับรถยาริสนะครับเข้าไปในห้างโลตัสที่บางเขนนะครับหลักสี่เนี่ยแล้วก็ ไปเช่าซื้อของเสร็จเรียบร้อยเดินออกมา นายคนนี้นายตองเนี่ยนะนายตองเนี่ยก็ เฝ้าดูอยู่เห็นว่าผู้เสียหายได้เดินเข้าไปในที่รถเมื่อกดรีโมทเดินเข้าไปนั่ง ระหว่างปิดประตูนายนี่ก็เดินขึ้นเบาะหลังคนขับแล้วก็ปิดประตูตามทันทีแล้วก็ใช้มีดจี้ที่คอนะครับก็บังคับให้ขับรถออกไปแล้วก็ไล่ลงจากรถแล้วก็เอารถไปนะครับจากการสืบสวนฝ่ายสืบสวนของบางเขนเนี่ยก็ติดตามดูนะครับ จนกระทั่งไปพบรถนะครับแล้วก็ตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรื่องสุภาพสตรีที่เดินทางคนเดียวนะครับ คนร้ายเนี่ยรับสารภาพว่า คือเลียนแบบคดีที่น้องยิ้มนะครับที่ถูกฆาตกรรมในเขตนนทบุรีนะครับเลียนแบบก็อยากจะเตือนนะครับสำหรับ สุภาพสตรีหรือว่าคนที่ใช้รถเดินคนเดียวไม่ว่าในห้างเนี่ยเนื่องจากขณะนั้นได้ถามผู้เสียหายแล้วว่าก็ไม่ได้สังเกตเห็นคนที่เดินไปเดินมาในลานจอดรถนะครับซึ่งอันนี้ทางตำรวจนครบาลเองก็มีมาตรการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยามหรือว่าการเฝ้าดูในลานจอดรถมันเหมือนกับ การเอาอย่างนะครับการเอาอย่างก็เตือนระมัดระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเดินแล้วโทรศัพท์นะครับก่อนที่จะไปขึ้นรถหรือกดรีโมทระยะไกลอย่างเงี้ยครับหรือว่าถ้าเปลี่ยวนักเราก็รอดูจังหวะนะครับว่าถ้ามีคนเยอะเราค่อยออกเดินทางนะครับหรือว่าดูให้ปลอดภัยเสียก่อนสำหรับในคนนี้เนี่ยแอบอยู่ในร้าน อยู่ที่ร้าน KFC นะครับเห็นผู้เสียหายเดินไปก็เดินตามพอขึ้นรถก็ขึ้นเลยนะครับแล้วใช้อาวุธมีดเข้าจี้ เนี่ยนะครับก็ดีนะครับที่ยังไม่ทำอันตรายให้ได้รับบาดเจ็บครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ครับซึ่งเรื่องนี้ฝากเรียนนะตามที่ท่านรองปริญญาได้ชี้แจงไปแล้วนะครับทางบชน.นั้นก็ได้ทำโครงการขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือจากทุกห้างสรรพสินค้านะครับในการที่จะให้วงจรปิดครอบคลุมนะครับแล้วก็เอารปภ.นะครับมาอบรมแล้วก็ฝากผู้ที่ไปใช้บริการนะขอให้ระมัดระวังตามที่ท่านรองปริญญาชี้แจงไปด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณท่านรองปริญญาแล้วก็ทางท่านทีมงานผู้กำกับสน.บางเขนนะครับที่สามารถติดตามสืบสวนจับกุมได้โดยเร็วนะครับผู้ต้องหาก็เพิ่งพ้นจากเกณฑ์ทหาร นะครับมีอะไรสอบถามไหมครับ ไม่เคยเขาบอกว่าไม่เคยก็ดูตามตัวอย่างตามคดีน้องยิ้มที่นั่นเขาเห็นข่าวนะครับก็เลยเนื่องจากบ้านอยู่แถวนั้นครับก็เลยมาฉวยโอกาสแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ทำร้ายเพียงแต่ออกมานะครับแล้ว เขาบอกให้ลงน้องก็ลงเลยจะเอารถก็ไปเลยถูกต้องไหม ถามอะไรผู้เสียหายไหมเชิญนะ
ถามผู้ต้องหา วันนั้นถ้าได้รถแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อ
ไปขายครับ
ว่าไงนะ
ไปขายครับ
เอาไปขายที่ไหนมีวางแผนอะไรไว้ยังไงบ้าง
มีเพื่อนรับซื้อครับ
ถ้าขายจะขายได้เท่าไหร่
80,000ครับ
เป็นออเดอร์เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ครับผม
คือเพื่อนต้องการรถรุ่นนี้อยู่แล้ว
รุ่นไหนก็ได้ครับ
รุ่นไหนก็ได้แต่ให้ราคานี้
ครับ
แล้วทำไมวันนั้นถึงขับรถไปจอดอยู่ที่ตรงโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ
ก็เห็นข่าวออกเลยครับ ก็เลยมาจอด
คนรับซื้ออยู่ที่ไหนครับ คนรับซื้อ
อยู่ภาคใต้ครับ
ที่ใต้แล้วยังไงถึงต้องขับรถส่งไปถึงที่ใต้เลย
เขาขึ้นมาเอาครับ ไม่เคยครับ
ก็เดี๋ยวจะขยายผลต่ออยู่แล้วเรื่องนี้นะขยายผลต่ออยู่แล้ว จะฝากเตือนอะไรไหมผู้ใช้นะใช้บริการศูนย์การค้าอ่ะ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่า จะเดินขึ้นรถนะคะก็ให้สังเกตการณ์นิดนึงนะคะแล้วก็ อยากให้ทุกท่านมีสตินะคะก่อนขึ้นรถค่ะ
โอเคนะครับ
ถามเรื่องประชุมนิดนึงค่ะ
ว่าไงนะ
เรื่องประชุมวันนี้นิดนึงค่ะ
เรื่องประชุมวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน นะ
เราสรุปข้อมูลตอนนี้เป็น
ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปข้างบน มันมีหน่วยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยเราไปสรุปคนเดียวเดี๋ยวหาว่าบชน.เปรียบ
ตอนนี้ผลชันสูตรอะไรได้ครบ
ก็เดี๋ยวไปดูข้างบนนะ อ้าวท่านปริญญามารับ กลับมายอด เอามา ไปทางนี้
พี่ยอดมังกรพี่ยอด
นะครับขอบคุณมาก